ฉันบัดดีเลย
ขอต่อหลังกันดีนะเพราะว่า
เบนเริ่มถ่ายได้เลย
เริ่มแล้ว
กูเดี๋ยวเพื่อนๆนำมาเลยว่าเดินต่อหลังได้
มานั่ง
อ่ะคุยคุยคุย
อ่ะคุยดิพี่ลิน
คุยอะไรเหรอ
วิดีโอไง
สวัสดีครับไหนอ่ะ
อยู่นี่
มานี่วางนี้
ไหนวิดีโอน่ะ
คุยเลยคุยเลย
คุยเรื่อยๆไม่เลย
ครับวันนี้ก็เป็นการมาที่ฟาร์มอูฐนะครับ
มาแบบตาบอดเหรอ
ก็อะไรนะ ฮะ
มาแบบตาบอดเที่ยวเลยนะ
มาตะบอดเที่ยวกันนะโดยม
โอ้โหี
ลุงคนหนึ่ง
ลุงขับรถ
เป็นลุงขับรถนะครับมาช่วยเป็นไกด์ให้ แต่สิ่งที่น่าเสียดายคือ เข้ามากันเป็นคู่ครับผมคนเดียวที่ใส่คู่
เดี๋ยวหาคู่ข้างหน้าหาคู่ข้างหน้า
อะไรนะครับ
หาคู่ให้ใครอ่ะ
เดี๋ยวหาคู่ให้
แล้วจะเป็นคู่ใครอ่ะไม่เอานะประตูหลังอ่ะ นะครับก็ทักทายทุกคนนะครับ นะจะเป็นวิดีโอนี่อันนี้ย้อนดูภายหลังใช่ไหม
เดี๋ยวไปหลัง
ก็ตามนี้นะครับ
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อันนี้มีอูฐมีแพะ
เดี๋ยวให้ลุงบรรยายแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง
เบนกำลังถ่ายให้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้อันนี้เรากำลังจะลงไป
บรรยายภาพ
เราจะไปที่อูฐกันนะครับ
ออดิโอ description นะ
จะไปที่อูฐกัน
เดี๋ยวผมจะไปต่อราคาอูฐ
อ่ะลุงแล้วเมื่อกี้ตัวอะไรลุง
ตาบอด
เมื่อกี้ม้าแคระ
เอามาแคระเหรอ
อ๋อเมื่อกี้มาแคะอ๋อ
ม้าแคระม้าแคระ
แต่ขี่แพ้อย่าขี่นะฮะ
นี่นั่นเป็นถ่ายรูปของเราหรือยัง
แค่ขี่ไม่ได้
เดี๋ยวก็จะถ่ายให้เป็นที่เป็นที่ไงที่มันมี
โอเค
ให้ถ่าย
ไม่คือถ่ายสัตว์อะไม่ได้ถ่ายตัวเรา
อ๋อยัง
ถ่ายสัตว์ด้วย
เดินลงมา
เออ
ใหญ่เหมือนกันนะสถานที่เขา
อันนี้เป็นทางชันเดินลงไป
ทางชันเดินลงมา
ส่วนตอนนั้นก็เป็นเครื่องเล่น
เดี๋ยวผมก็จะถ่ายตามภาษาผมนะ
ถ้าเป็น
ไม่มีภาพด้วย
เห็นอะไรเบนก็
บรรยายเอา
แต่จะเป็นเสียง
บอกเขาไปเลยก็ได้
ทางนี้ทางนี้
ไลฟ์
ครับ
นี่เราจะเข้าไปหาอูฐแล้วนะครับ
แต่ว่าของผมนั้น
ครับ อันนี้ลุงเขาชื่อลุงเตือนนะว่าใครมาชะอำติดต่อได้
อะไร
มานี้
ถ้าคุณลงสีแยกชะอำคุณก็ติดต่อเลยครับลุงเขาชื่อลุงเตือน
เดี๋ยวเข้านี่เข้านี่ย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับทางนี้เข้าไปแหละเข้านี้
มาผิดทางมาผิดทางอ่ะ
เราต้องใส่ชุดอูฐไหมเนี่ย ใส่ชุดอาหรับไหม
ฮะ
โอ
โอ้มีด้วยเหรอ้
เดี๋ยวจับดิจับดิ
ชุดอาหรับด้วย
ชุดอาหรับ
เดี๋ยวอูฐอยู่ตรงนี้ป่ะครับ
อืม นี่
ผมอยากเจอเจ้าที่คนที่ดูแลอูฐ
ชุดให้เช่า200 บาทเราไม่ต้องใส่หรอกไป
เอาอีนี่ เอาอีนี่ไม่ชื่ออะไร
เดี๋ยวมีเขาเช่าตรงไหนครับ
เช่าชุดไง
ชุดเช่าชุดอาหรับ
ไม่เช่าตรงไหนครับ
แล้วเจ้าของที่ให้เช่าอยู่ไหนคะ
นี่ไงนี่ไง
ไหนคนที่ให้เช่าอ่ะ
พี่ไปหาไปกับลุง
เอาไปกับลุงอ่ะ
นี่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 
เดี๋ยวหน้ากับลุงเลย
นะผมขอคุยอะไรหน่อย
เข้ามานั่งนี้นะ
ไหนอ่ะ
อันนี้เป็นร้านเช่าชุดอาหรับเพื่อจะขี่อูฐ
พี่เขาอยู่ไหนครับ
ฮะ
นี่นะ
อ่า
ผมจะคุยอะไรดีๆหน่อย
โอ้โห
เบนให้เขาดูเลย
ขี่อูฐก็ 500 นะครับแต่คง
เราอาจจะดีก็ได้
นะ
ไม่ขี่คง
ขี่อูฐ500 เราคงจับเอานะครับ
จับอูฐก็พอแล้วนะจับอูฐเอาก็พอครับ
ไม่
ตอนนี้เราถือว่าเรามาอยู่ที่ทะเลทราย
อันนี้ครับอูฐแต่เป็นรูปมันนะนี่ไม่ใช่เป็นตัวนะ
ไหนจับได้ไหม
แล้วก็ค่าเช่าชุดอีก200นะ
เฮ้ยเฉยๆเงียบไว้
ไหนนะดูรูปไปไหนมันเป็นรูปปั้นหรือเป็นอะไรเป็นรูปอย่าง
ไหนดูหน่อยดิ
งมบ่ได้
นอน เขางมมาได้มันต้องงมแล้ว แต่ว่าจับตัวจริงๆมันเป็นภาพมาแล้ว
ทำไมเอ้า มันเป็นภาพเหรอ
จะทำอะไรกับชุดเนี่ยไป
ไม่ก็พี่แจ๊คบอกพี่จะไปเนี่ย
หน้าฮ้อนอ่ะ ทำยูเพก็ได้บอก
มาลบนี่ก่อน
เออนะกำลังรอคนที่เขา เจ้าหน้าที่เขาอยู่ เจ้าที่ไหนก็ เจอเจ้าที่หาไม่เจอ ไม่นานหรอกมั้ง
ไปดูข้างหน้าก่อนนะ
ร้านข้าวว่าทำคนอยู่
ก็มายืนตรงนี้ยังไม่เจออูฐสักตัวเลย เจอแต่รูปอูฐ
ตอนนี้ผม ตอนนี้ผมยังหาเจ้าที่ไม่เจอเลย ผมตัวเป็นขับต่อ ตาย200 จะลองคุยดูว่า ลดลงมาได้ไหม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับลองคุยกันดู ตอนนี้กำลังแต่ว่า มีคุณลุงที่เป็นรถคนขับรถนะครับมาไปตาม
มาลบอยู่นี่
ไปหาให้อยู่
ผมไม่เคยอยู่ในร่มเนี่ย
ก็สรุปว่าวันนี้เราเหมาสองแถวกันมาครับ จากคน200มา5คนนะครับ
ไป
นะ
มันอื่น
เอาละครับทักทายกันเข้ามาได้ช่วงนี้ครับ นะฮะบรรยากาศสดๆนะครับ ที่นี่เปิดเพลงพระราชนิพนธ์นะฮะ
เนี่ยเขาบอกว่าให้มา
ตลอดทั้งรายการแน่นอนทีเดียว
ตรงนี้มันเป็นแรกเป็นเช่าชุดจะเช่าเหรอ
ไม่อยากเจอเจ้าที่เฉย
มันไม่มีเลยน่ะ
ไม่มีเจ้าที่เหรอ
พี่แค่
มันไม่อยู่อ่ะ
นะ
จะหาเจ้าหน้าที่อยู่
เออนะครับสงสัยผมคงจะไม่ได้มีบุญได้ขี่อูฐแล้วก็ไม่มีบุญได้ต่อราคานะครับเจ้าที่ไม่อยู่
ช่วงนี้เจ้าหน้าที่ไปทานข้าวครับเที่ยง
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปก่อนก็ได้ครับ
ช่วงเที่ยงต้องช่วงบ่ายๆครับตอนนี้เจ้าหน้าที่พักทานข้าวครับ
เราไปที่อื่นก่อน งั้นเราไปหาอะไรหนุกๆเล่นกันดีกว่าครับ
ให้อาหารแกะก่อนไหมที่เขาให้
เออให้อาหารแกะก็ได้
ปะ
ไอ้ลินใครเนี่ย
ผม
เดี๋ยวมาตอนนี้ก่อนเจ้าหน้าที่ไม่มีเลย
ผมให้ก่อน คือเขาลุงก็ได้ไม่เอาอะไรอย่างนี้เหรอ
ชนเสา
ชน ผมอยู่กับเพื่อนๆผมก่อน ตอนนี้เดินตามไปนะ
นี่ก็เป็นการเที่ยวหรือว่าการเดินแบบตาม
กำลังจะไปหาอาหารไปนะ
ลินบอกด้วยนะ
อัธยาศัยนะครับก็คือเดินไปชนไปอะไรประมาณนี้ครับ
ก็
ไม่ใช่เดินไปชมไปนะครับเดินไปชนไป
ประมาณนี้ มีคุณนรินทร์เชยรัมย์นะครับ
ชนเสา ให้อาหารแกะที่เราไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะลุง
ตอนนี้เรากำลังจะไปหาดู
ให้อาหารแกะตรงไหนคะ
อาหารแกะเนาะ
ให้อาหารแกะเดี๋ยวแป๊บนึงเอามาตรงนี้อาหารอูฐดู
มีผมคนเดียวที่พูดที่พูดเหลือเกิน
อันนี้อูฐ
ที่เขาให้บัตรเราได้มันเป็นบัตรอะไรมาได้เลยนะ
ไม่ตั๋วเมื่อกี้เขาให้อะไรบ้างอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เห็นอยู่
จะอยู่ตอนนี้ก็จะให้อาหารอูฐหรือเปล่าหรือว่าให้อาหารมัน
เดี๋ยว เราสด เลย
ก็ทำไมไม่เอาไปถามเขาล่ะ
ไม่รู้ ก็เดี๋ยวสิครับ
เอาตั๋วมาถาม
ตอนนี้เราจะถ่ายภาพไปจนกว่าจะ
ไม่เจอใครเลย
เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่หรอก
มีไม่เจอใครเลยครับคงพักเที่ยง
มันชัดด้วยนะ
เอาตั๋วให้ที่ลุงป่ะ
กันจริงๆละมั้ง
นี่เราดูดีกว่าว่ามีใครเข้ามาชม
บัตรส้มตัวแรกให้อาหาร แพะละ อันนี้เลยครับแลกอาหารตรงนี้นะตรงนี้
อ๋อ ไหนๆครับ
โอ้คนไหนสาโทษทุกคนนะครับโทษนะฮะ
อันนี้เจ๊
เฮ้ยกูหวัดดีเว้ยนายสาเว้ย หวัดดีเว้ยดิ นะพอดีผมถ่ายทอดแล้วก็พูดกูกลัวมึง
เนี่ย
อันนี้อูฐนะครับ
นี่อันนี้ก็คือ
ไม่มีอะไรครับ
อันนี้อูฐหรือว่า
อูฐนะฮะ
ไม่ครับ
อันนี้อูฐ
คุณดูครับอูฐ
ทักทายด้วยนะ
คุณไม่ต้องถามนะทำไมอูฐสูงกว่าผมเพราะอูฐมันยืนสูงกว่าผมไงผมยืนด้าน
แหมท่านมาชม มันอาจจะเป็นโทนี่อะไรนะ
กวนตีน
ล่าง
แหมชวนท่านแล้วท่านไม่ว่างมานี่นะ
อูฐครับ
ครับ บอกแล้วให้มันเป็นคู่เจ้าสาวผมหน่อยก็ไม่มา ทักทายเพื่อนหนึ่งคนนะครับที่ดาชมที่
ทำไมอูฐหันตูดให้ผมอะครับอูฐหันหน้ามา
ตอนนี้อยู่ไหนครับอยู่ในร้อยป่า เห็นข้อความมาแล้วนะครับ
อูฐตูด
อันนี้เขาให้อาหารได้เหรอ
อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
อูฐครับอูฐสอง
คะลุง
อูฐ
ตัว
ตอนนี้ข้างหน้าเป็นอูฐนะฮะอูฐสองตัวครับ
ไปจับได้ไหมคะ
ลุงครับ
ตัวเอามาตรงนี้
กำลังจะมีการถ่ายภาพ
ลุงครับ ผมไม่เจออูฐผมเจอแต่ตูดอูฐอะ
เปิดไปแล้วตอนนี้ นะครับ
เนี่ยอูฐ
ไม่เห็นภาพฟังผมบรรยายภาพไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะ
มันจะไม่ดุร้ายเขาเลยแค่นี้
อะไรนะอะไรสุนัข
เออ
เข้าไป
ขางคง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มันอยู่ในนี่พี่กิ่งอ่ะจับดู
เอาละเพี้ยนแล้ว
มันจะไม่ได้อ่ะ
นี่มันอยู่นี่อย่างเงี้ยมันอยู่ในนู่นน่ะ
อูฐมันอยู่ข้างในนู่นอ่ะ
ไม่รู้ชื่อเล่นของท่านชื่ออะไร
เท่า
มันต้องให้
เดี๋ยวเรา
ลุงคะ
ครับ
ลองเปลี่ยนทิศมาทางนี้ดิ
มันเข้าไปได้ไหม
อ๋อสนุกครับ
เข้าไปไม่ได้ครับมันเล้าอูฐคอกอูฐคอกอูฐ
นะคำถามคือสนุกครับ นี่
ไม่เราก็หาวิธีอ้อมมาดูใกล้ๆดิ
กูสนุกมากเลยว่ะ นะ
มันมาคนละที่
แต่ทีนี้เนี่ย
อันนี้ตรงนี้ตรงนี้
นะครับ ตัวอูฐเนี่ย ตาบอดเราไม่สามารถที่จะจับได้
ก็เนี่ยเดินมาเรื่อยๆ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เพราะว่า ด้วยประการทั้งปวง
เมื่อกี้ลุงแกบอกว่าให้ไปทางไหน
นั่นแหละนะครับก็ต้องมีคน
ก็มันเข้าไปไม่ได้
ช่วยบรรยายแล้วก็เป็นออเดอร์ที่ท่านให้
มาดูอย่างเงี้ยนะ
แล้วเมื่อกี้จะไปเช่าชุดเนี่ยเจ้าที่ไปทานข้าวซะแล้ว
อืม
ต้องรอ ก่อนนะ เพราะว่าไม่เหมือนธนาคารถ้าเกิดธนาคารจะมีคนคอยไปเวรตลอดนะ
ตอนนี้เราก็ไม่ได้จับอูฐนะครับได้ดูอูฐแต่ได้ยินเสียงมันร้องนะอูฐอูฐอูฐ
ตอนนี้ยังมีแค่ข้อความเดียวเข้ามานะครับ
แล้วไปไหนต่อเนี่ย
แล้วก็
เข้ามาดูกันได้เรื่อยๆครับตอนนี้ครับ
อาหารนะครับแล้วไปแลกที่ไหน
เราแลกอาหารได้ไหม
นะ เรายังอยู่ที่
ลุงค่ะ ลุง
ฟาร์มอูฐ
จุดให้อาหารอยู่ตรงไหนอะครับลุง
ชุดอาหารเดินมานี่ครับอาหารแกะอาหาร
อ๋อ
เพชรบุรี
อ๋อไม่ใช่อาหารอูฐใช่ไหม
แกะ ไม่ใช่อาหารแกะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้กำลังจะเดินหน้าไปนะ
อูฐครับไปแล้วครับอูฐสองตัวอูฐตูดนะครับ
ไม่เอามือถือไปมาถ่ายรูปมันหรอ
ไปยังจุดให้อาหารใช่ไหมฮะ
จุดให้อาหารแกะ
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับลุงแป๊บหนึ่งฮะ
ผมเริ่มรู้สึกแล้วนะครับ
เอาผมฝากถือเครื่องนี้หน่อย ระวังนะ ระวังอย่าไปกดมันนะ
อ๋อเดี๋ยวเที่ยวเผื่อนะ
เอ
มันจะยกเลิกนะเราไม่ได้เปิดไว้โอเวอร์นะ
778 นี้ อย่าลืมล่ะเจอกันนะครับ
โอเค อันนี้ก็มืดไปก่อนนะ
อ้าว 78 นี้นะครับ
แล้ว
ใครที่เป็นเที่ยวเป็นก็ไป
เอาตั๋วมาแลกอาหารดิ
เอามาอยู่ที่ผม
กับผมได้นะ
เอาไปแลกอาหารดิ
78 นี้นะครับผมจะไปที่
เอาให้ลุงเขามาช่วยแลกให้อ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลหันหน้ามาทางนี้สิ
อะไรนะ อ่าวมะนาวนะครับประจวบคีรีขันธ์นะ
เดี๋ยวก็เราเอาตั๋วไป
เบื้องต้นมี5 คนแล้วนะครับ
ใช่อูฐก็ไม่ได้มันสะบัดใส่หางใส่กูอีกไม่หันหน้ามาทางนี้
ตั๋วอยู่ในกระเป๋าตังค์หรือว่ายังไง
โอ้โห ทักทายคุณสมบูรณ์ค้อยแก้วเขาแชร์ไปยัง
อะไรเอาอะไรเอาอะไร
ตั๋ว
ผมก็ไม่รู้นะครับ
ตัวอยู่ที่เราอยู่ที่เรา
อยู่ไหนเอามาให้ลุงเลย
เอามาให้ลุงเลยจะได้ไปแลกอ่ะ
มา ลุงคะไปแลกอาหารให้หน่อยค่ะ
เดินมานี่ต้องเลี้ยงตรงนู้น
เอาไว้ที่ลุงเลยค่ะอันนี้
นี่คุณพึ่งอยู่ไซน้อยเนาะไม่ได้ออกร้องเพลงหรอครับวันนี้
ไปกันดีกว่าไปพี่กิ่ง
ผมสนใจนะ
ทิ้งไว้นั่นแหละสักคนหนึ่ง
อันนี้
อันนี้
กำลังเดินมาเรื่อย
ถ่ายมานะ
อันนี้เป็นเป็ดน้ำ
ๆกำลังจะไปให้อาหาร
คอกเป็ดน้ำห่านลูกเป็ด
อันนี้เป็ดน้ำ
มันมีโซ่มีอะไรเงี้ย
ใช่ที่ว่าเขาขึ้นเลยข้างบนเมื่อกี้ อะไรคุณอะไรอะไรขันตรงแล้วก็ทักทายกันมาได้นะครับบอกชื่อผมมาหน่อยนะผมจำชื่อไม่ได้ชื่อจริงๆเลย
อันนี้นกเป็ดน้ำเป็ดฮะคอกเป็ด
ไม่ใช่อันนี้เอาถ่ายให้หน่อยนะ
เป็ดเป็นน้ำ
ถ่ายอะไรฮะ
นกเป็ดนั่นนะคะ
ถ่ายคอกเป็ดนะ
คือถือให้กล้องมันตรงกับนกนั่นเฉยๆไม่ต้องไปกดอะไรนะ
โอเค
ทักทายนายโจ้ครับนายโจ้
ไม่ต้องกดอะไรนะคะ
เมื่อวานนี้ตกลง
เป็น
เพราะมันเป็นวิดีโอ
ชวนลงไทเยอร์ก็ไม่ลง
ลองลบไม่โทรออกดิ
อันนี้เป็นคอกเป็ด
อันนี้คอกเป็ด
ฮะ
ลองลบไม่โทรออก
ลบใครนะ
ที่โจ้มันก็ลองลบไม่โทรดิ
นี่เราเลี้ยงอาหารแกะอาหารแพะ
คืออะไรวะ
เอาไม่โทรออกดิ
เฮ้ย
เนาะนี่เราแรกเลี้ยงอาหารตรงไหนฮะ
ในโปรแกรมไหนว่านายโจ้หรือว่านายโจ
แรกนู้นใช่ไหมฮะโอเค อันนี้เป็นม้าแคะสองตัว
โจ้ โจ้ไปเปลี่ยนชื่อใหม่นะเว้ยเป็นนายโจโจ้ได้
ม้าแคะสองตัว ตอนนี้เราจะมาเลี้ยงอาหารแพะกันจุดแรกเลี้ยงอาหารแพะ
ชื่อโจ้แล้วด้วย โจ้ใหญ่ๆโจ้
นี่คอกแพะ
เอาไปเข้าเปิด
เลี้ยงอาหาร
ต้องขออภัยนะครับเวลาท่านจะเย็นก่อนไทย
อันนี้เป็นอะไรครับ
เนี่ยอาหารแพะ
แลกอาหารแพะ
แกะแพะเองอ๋อตอนนี้กำลังเดินไปให้อาหารแกะแพะ
แพะเฉยๆ
แพะนะแพะนะแพะนะไม่ใช่แกะ
แพะแพะ
ห้าขั้นครับหยิบได้เลยครับ
หยิบเลย5 อัน
คนละกี่อัน
คนละอัน
เวลาให้จับแน่นๆนะครับ
จับแน่นๆนะครับ
จับแน่นๆ
เป็นอาหารนะ
ส่งไปข้างหลังส่งไปข้างหลัง
อะไรฮะ
อาหารแพะ
อาหาร
โอ้อาหาร
จับหน้าจับดีๆนะ
จับดีๆจับตรงด้ามจับดี
ครับตอนนี้นะครับอาหารนะครับอาหารของแพะนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมถืออยู่มือซ้ายเป็นเหมือนกับ
ๆอันนี้ยังกันอยู่
อาหารอยู่ไหนครับพี่
เดี๋ยวอีกคนหนึ่งเดี๋ยวมาเอานะคะ
ดูในขันนะครับ ยื่นให้เลย
อยู่ในขันนะยื่น
อยู่ในขัน
ขันเลยวางนี้เลย
เป็นรูปอะไรพี่
แพะครับแพะ
มาใกล้ที่จะว่าไป
จับแน่นๆนะครับ
ยื่นขันไปแล้วแล้วจับแน่น
นี่นี่กินแล้วครับ
ๆลุงคะถ่ายตรงนี้ได้ไหม
แพะนี่เราสามารถจับตัว
นี่เอาให้มันเลย
เป็นกลมๆ
เนี่ยแพะกินแล้วนะ
มาสองตัวสองนี่เราแพะ
นี่มันกินแล้วนี่พี่กิ่งจับมือลุงดิ
ในขันนี่คืออะไรครับ
อาหาร
อาหาร
อาหารนี่มันคืออะไรอ่ะ
อาหารเม็ดนะ
นี่
ตรงนี้
กำลังกินนี่
จับแน่นแน่นสองคนอ่ะ จับหัวเลยจับหัวแพะจับหัวแพะ
หมดแล้ว
นี่กิ่งจับหัวแพะดิ
จะจับสิ
นี่เรา
เนี่ยขาวแพะ
มันมีเขาเลยเห็นไหมเนี่ยเอามือมานี่จับ
อร่อยไหม
ไม่ชนแกะไม่กลัว
มาพี่คัดเอามาให้มา
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อันนี้ยังไม่หมด อันนี้ยังไม่หมด อันนี้หมด
โอเค
เลยจะเลย
เลี้ยงอาหารแพะ
ตอนนี้ผมจับมือซ้ายยื่นนะฮะ
แพะกินแล้ว
ครับเราก็มือจับด้ามไว้อย่างนั้นครับโอ้โหได้
อยู่ใน
กินแล้วฮะ
ครับ
แล้วในขันก็หมดแล้วครับตอนนี้ครับ
ยังไม่หมด
ขันเบาเอายังนะฮะ
ไอ้ดึงหูมัน
เฮ้ยดึงหูแพะ
แล้วถ้าเราเอามือมาจับมันจะกัดมือเราไหมฮะ
ไม่กัดครับไม่กัด
เฮ้ย
จับได้ลูกหัวได้
อยากจับดูหน่อยนะ
นู่นนู่น
ไหน
อันนี้ครับ
จะจับไหมกลัวจังเลย
นี่
แต่มันนุ่มดีว่ะนะครับแพะก็เป็นขนนี่ครับมันจะเลียเหมือนหมานะฮะ
ยังหมดนี่ครับ มีเขาครับ มีเขาครับแพะมีเขา
เป็นของเขา
อันนี้แพะเขายาวมาก
แพะไม่ชนแกะ
เป็น
เอาอาหารนู่นอันนึง
โอ้เป็นแข็งนะฮะเอามีใครไม่ให้บ้างให้หมดแล้วเหรอตะบอดนะโอเคครับก็เป็นเขานะครับสองเขา
มันใช้ควิดก่อน
นี่เลยเลี้ยงก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
อ้าว
ถ่ายรูปมาเลย
รูปนี่กล้องนี่
ลุงคะอันนี้ค่ะคืน
ถือโทรศัพท์นี่
นะแต่ก็ไม่ถึงกับสากมากมันลื่นๆนะครับเหมือนพลาสติกอะ
เอาดิ
ถ้าเปรียบเทียบ
เบนนุอยากถ่ายรูปตอนให้อาหารมันน่ะ
เอามันนี่ดิเดี๋ยวนุกเราถอดหมดแล้วอ่ะ
เอออะไรนะ
หมดแล้ว
เออหมดแล้ว
จับไหม
จับแล้วพี่กิ่งอันนี้ถือไว้ก่อนเอา
กลัวมันมาก
อ่ะงั้นวิดีโอของพี่นรินนี่จะปิดหรือยัง
ถ่ายบางอย่างเป็นซัดเป็นซัด
โอ้ถ้างั้นก็ต้องกดถ่ายใหม่ถ่ายใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็จะเป็นหลายวิดีโอแต่
เออมันก็จะเป็นหลายวิดีโอนะ
มัน stop ไม่ได้
เออเป็นอันนี้มัน stop ได้ไหม
ออกร้องเพลงตอนเย็นเนาะโอเคครับไม่รู้ว่าจะยังอยู่ในวิดีโอผมนะ
อ๋อ
ขอบคุณที่ถ่ายวิดีโอหรือว่าแชร์ให้ผมนะครับก็มันอาจจะไม่มีภาพแล้วบอกนะเพราะว่าเรามาแบบตาบอดก็เลยต้องเป็นอย่างนี้